ดอกกุหลาบที่แฟนๆมอบให้กับผู้เข้าประกวดและผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในรายการนี้ ได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งนางสาววธิดาหวังสุดีน้องปลาหมู่บ้านท่าสว่างส่งเข้าประกวดครับ น้องได้รับรางวัลถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าช่อเลยนะครับสูงสุดเลย และณโอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านปลัดอาวุโส ท่านบุญเลี้ยงเรียมทองได้กรุณาให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลในครั้งนี้ครับ และน้องปลา จะได้รับรางวัลเป็นจำนวนเงิน
หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
และสมทบด้วยท่านสทนายอีก หนึ่งพัน บาทครับ คล้องสายสะพายก่อนครับ ตัดเข็มกลัดให้นิดนึงครับ
แล้วก็มอบเงินรางวัลนะคะ
เงินรางวัลนี้เป็นเงินรางวัลเป็น official เป็นทางการของอบต.ท่าสว่าง
ใช่ค่ะ
และนอกจากนั้น ครับ ท่านสทนายสมทบรางวัลนี้อีกจำนวน หนึ่งพัน บาทครับเชิญครับมอบเลยครับ
ไม่ได้สมทบ
พิธีกรรอก่อนครับ ต้องไปหาตังค์ก่อนครับ พี่น้องที่เคารพครับปรบมือดังๆให้กับน้องปลาแห่งบ้านท่าสว่างครับ
พิธีกร ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลนะคะ
เอ่อน้อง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 ปลาน้องปลาเรียนเชิญยืนที่นู้นก่อนครับเพราะว่ายังไม่ได้รับการประกาศ สิบคนที่เข้ารอบนะครับแต่เจ้า
ค่ะ ทางนู้นเขายืนสวยๆรอแล้วนะคะเขานอนรอนอนก็ได้นะลูกถ้าเหนื่อย
น้องปูม้าน้องปูม้า
รางวัลต่อไปนะคะเป็น gift voucher มูลค่า ห้าพัน บาทค่ะจากวาวาคลินิกสุรินทร์นะคะซึ่งจะมอบ อาให้กับผู้ที่ มีความน่าสนใจโดดเด่นนะคะในค่ำคืนนี้โดดเด่นที่สุดนะคะ มอบโดยคุณณัฐวัฒน์นะคะเป็นผู้มอบเชิญทางนี้เลยค่ะและผู้ที่ได้รับ รางวัลขวัญใจวาวาคลินิกสุรินทร์นะคะ
ได้แก่ ซาวหน่อยครับซาวหน่อยครับ นางสาวพิมชนกสมานนิตหรือน้องนุกบ้านหนองบัวส่งเข้าประกวดครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ น้องน้องนุกเนี่ย สะดุดล้มถึงสองครั้งนะครับ แต่สามารถลุกขึ้นมาเดินต่อได้อย่างสง่างาม ไม่มีคำว่าย่อท้อและนี่คือสิ่งที่น่าสนใจของน้องนุกของเรานะครับ และขอเรียนเชิญคุณณัฐวัฒน์จากวาวาคลินิกได้มอบ gift voucher มูลค่า ห้าพัน บาทให้กับนางสาวพิมพ์ชนกสมานิตแห่งบ้านหนองบัวครับ ครับ
ค่ะเชิญน้องนุ๊กพักผ่อนด้านหลังนะลูกค่อยๆเดินนะคะแล้วก็ไปทำสวยนะคะวันนี้น้องนุ๊กโดดเด่นนะคะขอบคุณคุณณัฐวัฒน์นะคะเชิญด้านล่างได้เลยค่ะ อาจารย์ขาหนูตื่นเต้นค่ะ
จะไม่ตื่นเต้นได้ไงล่ะครับเพราะว่าสิบคนต่อไปนี้ที่เราจะอ่านเนี่ยคือผู้เข้ารอบ
คือแบบน้องเชนนี่ต้องให้เขาเช็คแล้วเช็คอีกเช็คแล้วเช็คอีกเพื่อความเป๊ะในค่ำคืนนี้ค่ะ
แล้วก็จะไม่บอกไม่มีใครมาบอกได้ว่าเรานั้นตัดสิน ไม่เที่ยงธรรมเราจะตัดสินอย่างเที่ยงธรรมโดยดูจากคะแนนรวมของคณะกรรมการทั้งห้าท่านเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะซึ่งผู้ที่ได้คะแนนจากรอบแรกสูงที่สุดสิบท่านนะคะซึ่งไม่รวมหมายเลขสามจะได้เข้ารอบ โอกาสนี้ค่ะจะประกาศผู้เข้ารอบ สิบคนสุดท้ายนะคะ ได้แก่หมายเลข ท่านแรกนะคะเข้ารอบมาก่อนใครไม่เสียเวลาหมายเลขหนึ่งค่ะ เดินมาเลยค่ะ
น้องวทิตาหวังสุนีหรือน้องปลาจากบ้านท่าสว่างครับ
คนต่อไปนะคะ ชนี้จะไม่เรียงคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ครับ
ผู้เข้ารอบท่านต่อไปได้แก่หมายเลข สิบเก้าค่ะ
น้องสรารัตน์นิคงรำน้องไข่มุกจาก หมู่ที่สิบ นะ
ไม่มาละคะสิบเก้า เชิญข้างหน้าค่ะลูก
อ๋อน้อง อ๋อขออภัยครับน้องนารีศรีพยองหอมจากบ้านหนองปลือ
ขอไปค่ะ ตื่นเต้น เดี๋ยวเอาเป็นชื่อทางนี้นะคะ
น้องหนูนานะครับจากบ้านหนองปลือผู้ใหญ่สถาพรครับอยู่ไหนฮะ
ผู้เข้าประกวดที่เข้ารอบท่านต่อไปได้แก่หมายเลข
ประกาศโดยไม่เรียงหมายเลขไม่เรียงหมู่บ้าน
ไม่เรียงใดๆทั้งสิ้นค่ะหมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลขสี่น้องจูนอารยานินทัพแห่งบ้านกาก่อครับ
ใช่ค่ะ
เอาเอา
ตื่นเต้นเหรอคะลูก เห็นไหมล่ะละออทมๆนะคะ เชิญค่ะลูกไม่ไม่หยุดค่ะลูกมาเลยลูกมา
มาเลยนะครับมาเลยนะครับ
คุณพี่รีบค่ะคุณพี่จะไปดูลิเกกล้วยหอมค่ะ จะไปอยู่ไปดูพระเอกประยงบรรจงศิลป์นะคะ ผู้เข้ารอบท่านต่อไปได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรครับ
หมายเลขอะไรคะ โอ้สั่นเด้อสั่นเด้อ
ฝั่งนี้บอกเลขนั้นฝั่งนั้นบอกเลขโน้นแต่ว่าที่ถูกคือหมายเลข
สิบหกค่ะ
หมายเลขสิบหก น้องดวงฤทัยหอมนวลน้องยุ้ยจากบ้านกระพือสะกวมครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะ
เหมียวเหรอคะ
อ๋อน้องหมิวนะครับ
น้องหมิวน้องมิวนะคะ โอ้โหกี่คนแล้วคะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้มาแล้วห้าท่าน อีกหกท่านครับ
ผู้ที่เข้ารอบท่านต่อไปได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรคะ
สองสามสี่สองสามสี่เขาว่ากันแหละ
สี่ยืนอยู่นี่เหรอ
<laughs> ไป อ๋อทางเอเชีย
หมายเลขสิบห้าค่ะ
หมายเลขสิบห้าน้องปฏิตาสุขยินดีจากบ้านศาลา
ผ้าผ้าถุงลายปลาเพราะอยู่ใกล้น้ำนะคะ
ส่วนผ้าพาดจะเป็นลายช้าง
ลายช้างเพราะว่าชอบกินเบียร์ช้างนะคะ
<laughs> ไม่ใช
เดี๋ยวหนูไปยืนด้านนู้นนะลูก
่
ดีใจด้วยค่ะดีใจด้วยมารายงานตัวคนแรกนะคะคนนี้จำได้
ครับ
หมายเลขอะไรนะครับเมื่อกี้สิบห้า
เป็นหมายเลขสิบห้านะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนแล้วนะคะอีก อีกห้าคน
อีกห้าท่านเท่านั้น มาลุ้นเลยครับ
หมายเลข สิบสามค่ะ
หมายเลขสิบสามเป็นน้องมินตราเจริญศรีหรือน้องเปเล่จากหมู่สิบสี่บ้านจะเกสเรง
ดีใจด้วยนะคะ หมายเลขอะไรอีกคะ หมายเลขอะไรดีคะ อ่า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 หมายเลขอะไรนะคะ หมายเลขหกค่ะ
หมายเลข
เชิญค่ะ
ได้แก่น้องทาสินีเพิ่มฤทธิ์หรือน้อง
มาประกาศอีกไหมทางนี้เนี่ยฮึ แหม
ยังก็รู้เลย
ยังก็รู้เลย
คนเนี้ยถ้าพูดอีกชื่อหนึ่งชื่อน้องเต็มแต่เดี๋ยวนี้เป็นน้องมี่ไปแล้ว
น้องเต็ม ใช่ค่ะน้องเต็มมี่นะ
น้องเต็มมี่
เต็ม
อ๋อเต็มมี่เต็ม
เลยนะคะ เยอะๆเลยนะดูสิดู ของจริงนะคะ เครื่องประดับอะไรของจริงเลย หยอกเล่นไม่ให้เครียด
พาขโยงส่งเข้าประกวด
ฟังประโยคจ้า ผู้ที่เข้ารอบท่านต่อไปค่ะ
ตอนตอนนี้เราได้แล้วแปดต้องการอีกสาม อีกสามนะครับพี่น้องครับ
หมายเลข หมายเลขแปดค่ะ
หม หมายเลขแปดครับ น้อง ทัศนีดีเม่น บ้านส้มปล่อยหมู่สิบเอ็ดส่งเข้าประกวดครับ ทัศนีก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
อีกกี่คนคะ
อีก อีกสอง
คนเท่านั้น
อีกสองนะครับลุ้นเลยครับ
ตื่นเต้นนะคะ ผู้ที่เข้ารอบท่านต่อไปได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไร
หมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสองน้อง จากบ้านม่วงเพชรครับ
อีกหนึ่งคน ใช่ไหมคะ
ตั๋วใบสุดท้ายจะเป็นของ
โอ้โห
เข้าประกวดท่านใด
ตื่นเต้นมากเลยนะคะ โอ้โหเต้นแรงมาก
เจนนี่ครับ เมื่อเราประกาศรายชื่อท่านสุดท้ายแล้ว ที่เหลือที่ไม่เข้ารอบก็จะเป็นส่วนนั้น
ลงไปพักผ่อนนะคะ
เอาละครับคนเดียวคนสุดท้าย
เอาเสียงกันหน่อยค่ะ ใครดีคะ หมายเลขอะไรดีคะ หมายเลขอะไรคะ หมายเลขสี่อยู่นี่ไม่ใช่บอก
ได้แก่หมายเลข
หมายเลขยี่สิบค่ะ
หมายเลขยี่สิบครับ น้อง พิมพ์ชนกสมานมิตรบ้านหนองบัวส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้เข้ารอบทั้ง สิบเอ็ด ท่านนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ไม่เข้ารอบขอเสียงปรบมือให้กับท่านที่เหลือด้านหลังเวทีนะคะ เชิญพักผ่อนด้านล่างเวทีนะคะ ปีนี้นะคะเป็นหนึ่งประสบการณ์ดีของทุกๆท่านค่ะที่ได้มาแสดงศักยภาพบนเวทีนี้นะคะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ กิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ทุกๆปีนะคะ นายกบอกว่ายิ่งจัดดี ยิ่งดียิ่งจัดนะคะ และนี่ก็คือผู้เข้ารอบทั้ง สิบเอ็ด หมายเลขค่ะ หมายเลข สิบสอง น้องเชนนี่นะคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เชิญท่านเชิญท่านยนต์โฉมครับ ต้องทวนไหมน้องชินี่ไม่ต้องเนาะ
อ่าเมื่อกี้
ท่านเห็นได้เลยท่านเห็นได้เลย
เมื่อกี้มา recheck เรียบร้อยแล้วนะคะ staff มาเช็คแล้วนะคะ
ครับผม
staff โอเคนะคะ
เอาละครับ
ค่ะ ในช่วงนี้
ให้ยืนยืนให้ยนต์โฉมทันนิดนึง
ค่ะ เรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณนะคะผู้เข้าประกวดท่านที่ไม่เข้ารอบนะคะ ซึ่งในค่ำคืนนี้เนี่ยทุกคนทำหน้าที่